แม่ชมพาลูกๆเดินห้าง เอ็นดูคลิปพี่พายุสอนท่าเต้นให้น้องเกล กิจกรรมแน่นจริงๆสำหรับบ้านของชมพู่อารยากับลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกลในช่วงวันหยุด ล่าสุดแม่ชมได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักที่เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า พาวัยรุ่นไปเดินห้าง และรูปแรกที่เปิดมากับชุดเดินห้างของแม่ที่สวยจึ้งและสวยแซ่บมาก ชุดนี้ที่โชว์หน้าท้องความหุ่นเฟิร์มของแม่ชม และความสวยที่มีแต่คนชมโดยแม่ชมได้เดินไปซื้อหนังสือ และดูเหมือนว่าพี่สายฟ้าจะชอบมุมนี้เหมือนคุณแม่ด้วย เดินเล่นช้อปปิ้งจนเหนื่อยก็แวะทานอาหาร และน้องเกลสาวน้อยอารมณ์ดีที่เต้นได้ทุกที่จริงๆ และความน่ารักของพี่ชายพี่พายุที่สอนท่าเต้นให้น้องสาวด้วย สาย support น้องสาวที่แท้จริง และดูจากสีหน้าแม่ชมคลิปนี้ก็อดจะเอ็นดูกับลูกๆไม่ได้เหมือนกัน น้องเกลก็คือความสดใสของบ้านจริงๆค่ะ
เราทำแบบนี้ เก็บกระเป๋าถือปั่น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ